สวยผมสองโคตรแรงไงคนดูมาดิตสวยสวยโหโคตรตึงผสองโคตรตึงไงคนดูผมบอกเลย หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย r i c h b a n d Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง4 0 0 0สนคนมีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal w a r l o r d 8 e i g h Racer Sausage Man Overwatch, Genshin Impact LOL, Identity V, แล g น n ล l อกโ Mobile, บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มคุมสุดไว้เติมก่อนใจทีหลังนึกถึง Rich Man Shop โ no นหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ a n ช h o p หรือ f a c e b o o k r i c h m a n s h o p ไลน์ at r i c h m a n ช h o p ถ้าอยากเติมเกมคุ้มคราคาถูกนึกถึง r rich man s h o p โยวาซาสสวัดีพี ka, ่รุ่นเมกาดิบิลุนดูไปดิบิลุนชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม YS9 s Sound นะเป็นเกมเหมว่าแนว TPS เดินยิงต่อสู้คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Battlefield น,นะท่านผู้ชมนะแต่เกมนี้จะมาในทีมของอสัตว์ป่านะครับมีให้เล่นในส่วนของตัวเสือตัวกระรอกตัวหมาป่าแล้วก็หลายๆตัวนะท่านผู้ชมนะเอาดิเอาเด,อาดิสวยเฮ้ยโคตรตึงกระรุงกระรอกนะครับแต่ละตัวก็จะมีสกิลที่แตกต่างกันไปนะใช้สกิล QE ได้อย่างงี้ บูทสกิลได้ด้วยนะท่านผู้ชมเอาเว้ยเสวยแตกเต็กสวยเอาดิเอาดิแตกหัวตึงวูวๆๆลงนี่หมดเลยนี่มาคนดูเฮ้ยโหระเบิดสวย สวยเก็บสองเอ,อเก็บได้สององดีสร้างความบ,บันปวนเราเลือกตัวอื่นได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะโอม้มันเล่นหมอมันชุกกันง่ายไงคนดูอา่าว่าเราจะเลือกตัวอื่นนะครับนี่ผมจะเอาตัวนี้มาไราซนเั้อาครับลวงครับทีนีต้ตู้ดตนะ้ดตู้ดตูดตู้ดตู้ดตู้ดต้ดตู้ดตูตู้ดตู้ดตดตูนดตู้ดตู้ดตู้ดตตตดตัตต้ตต เอ,เอก็จะเป็นมาพุ่งไปชนเจ๋อเจ๋อถือว่าไวอยู่นะท่านผู้ชมนะเอ๋ตรงนี้ยังเยอะเลยนะเอล่ะเฮ้ยรอดูก่อนนะครับว่ามันจะโผล่มาไหมอันนีอันนี บงบูงบงบงอะอะีอะกระิงโนตรึงนะน้องบูงอไม่มีเชิญกอดเอาไว้พายเยอะ่างมันกันน้ำตาไวมาลวมาละดูไวแตก ก็มาบุกยึดครับเปิดฟันไว้ก่อนต่อยเพื่อนอันนี้ผมจะยึดไปนะท่านผู้ชมซีซีนี่อันนี้ผมเล่นตัวแทงนะเดี๋ยวผมจะเปิดโล่ได้นะครับสกิลวันตีผมจะมีโล่ขึ้นมาเฮ้ยโหจุดนั้นตัวนี้บอกเลย <พ uka> ทุกซองนะครับอันนี้ระยะใกล้นะตัวนี้สวยไปยว้าวกดชิปสองครั้งเนี่เป็นแบบว่ากระโดดนะครับกระโดดแล้วก็วิ่งไวอย่างนี้แต่ว่ามันจะมีสเตม,มิน่าบางตัวก็วิ่งไวมากนะครับไอตัวกระลอ,อกอาจจะวิ่งไวกระต่ายด้วยนะครับโอ้หนี่เนี่ยชนเลยหงายเงือบร่วง<ว><ว> ระเบิดควันไปก่อนปนควันแววเวอวิสูหวนี่แน่นี่แน่ซองถึงกระอัดครับนี่แน่สวยเดี uh ๋ยวหมาป่าเราเข้าไปเขาเบายึดบีหน่อยยึดบีอ๋อแบมชนร่วง โกตตึงเยวเราเบิดฟันไหมครับผยุยึดเลยนะครับตรงนี้ไหวไอวู้ฮู้เป็ทีมเราแม่งคะแนนกลังจะมุดเลยวะคะแนนมันทำไมมันลดช้ากันอย่างนี้มาฝั่งนู้นนะเรากำลังจะได้ลู่แล้วเพื่อนรอลู่ออกนะครับปุงมาละตัวไอ โลขึ้นกดแซดจอนนี่โลมาแล้วเว้ยเอาดิ yahoo ย,ย,ยิงซองดาอะไรนะยิงไง,ไงวะโอ้โอก็กดคลิกขวาโอเคไปโยเปิดโลได้อ่าสามสิบวินะท่านผู้ชมนะไว้ผมสองโคตรแรงไงคนดูเอาดิ หวไหวโอ้โหโคตรตึงสองโคตรตึงอยคนดูผมบอกเลยใไอเปิดโล่วะนี่เก็บโล่มันก่อนอีอีอีโดนยึดนั่นน่ะอยยึดกลับหน่อยทำดีเพื่อนอันแหละ โอหย่อไปงานเบอร์ไปก่อนครับคุ่นขวัญแววเววีกูยิดหน่อยยิดหน่อยเพื่อนทะเลสวยโอ้ยมีฝั่งข้างๆมาด้วยโหดอยู่โหดอยู่คนดูเดี๋ยวผมเล่นตัวอื่นนะครับสไนคก็โหดนะฮะ ี๋ยวผมเอาสไนลงมานี่สเกลนะครับสไน่ี์ The e มีแอสเพนดิ n ไปเปิดนี้ก่อนเปิดสกิลก่อนครับตามมองหินนี่อุ้ยนี่สวย นี่สวยแตกแตกแต่ตอนนผมก็ไม่ไม่แพ้ใครด็อกนี่อุ้ยนี่สวยโอ้โหแตกเหมือนกันแตกเหมือนกันสวยเพื่อนไปเห็นแวบๆคนดูเมื่อกี้นี่ เอาหน่อยเอาหน่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวยเพื่อ,ทน,อนทำดีโอ้ยซีโดนยึดแล้วเนี่ผันกันยึดไปยึดมานะท่านผู้ชมนะผมต้องหาหลอยมันก่อนนะครับ <c oughs> รไอ้โดดขึ้นไม่ได้มาตรงนี้ ยี่ปุมไม่ได้เอาปืนอันนี้มาด้วยเว้ยเอาไปยึดยากนะครับยึดเลยยึดเลยเร็วนี่นัดหนึ่งเก็บอยู่เก็บอยู่จะไม่ถึงก็ตายคนดูสวยเพื่อนเอาเลยเขาเลยนี่เด้เอาเด้นี่เด้สวยเจ็บเจ็บ นี่เลยเฮ้ยนี่เลยออมาหน่อยมองไม่เห็นเลยว่ะคนดูสองสองตอนนี้ นี่เดรล่วงเฮ้ยมันมีตัวเสน่ห์ฝั่งนู้นตัวหนึ่งเฮ้ยถ้ามันลินจะ่เสน่ห์กันนะครับคนดูเป็นต้องห่วงถ้ามันลินจะ่เสน่ห์อย่างนี้พี่จะบอกเลยว่าอิ่มจัดไปเลยอย่รอลงแถวนี้ตัวนี้ละกันกับทิงอย่างคนดูโอ้เพื่อนเราไม่นี่ไม่น่ารีบเลยไปผมต้องเข้าบุกยึดนะครับ ถ้า E อ่ะพอเล่นได้อยู่มุมเนี้ยต้องวิ่งหน่อยอเราเปิดควันไหมครับอ๋อชนตายไว้เฮ้ยว้าว,าวาบ้ากันไม่น่าชักกระสุนเลยคนดูตั้ง20นัดจะชุกกันแล้ว โอ้โวันนี้เล่นดีว่ะฝั่งนั้นอ่ะหมอหมอเล่นดีมากเลยนะไอ้กระรอกอ่ะมันแบบชุบกันดีนะครับคงตามเพื่อนกันเดี๋ยวเออนี่เนี้สวยฮ่เอาดิเรียอมันรีเองนะครับคนดูนี้หลบอยู่ในหมอกก่อน ไม่มีเฮปปี้ดิิตอย่ามุดแต่บวกกันเพื่อนมันต้องยึดยึดยึด,ยดบ้างดูเรเบวกกันอุ้ยอย่านี่ชนอุ้ยโหเกือบได้นะเมื่อกี้นี้ขอเพือเ่อนชุบครับสวยอีซิฟเก่งมากเพื่อนนายทำดีดีแล้ว โอ้ชุบเน,นื้อ <laughs> ชุบเนื้อชุบรัวๆชุบดูดลัวสวยเยอนี <c oughs> โอ่โอ้ยอย่างตรึงอย่างตรึงบอกเลยว่าจบยากอยู่เกมนี้ยื้ <c oughs> ผมเล่นหมอนี่ได้อยู่นะนี่มาไล่ชุบเลยนะครับบาแกบาแกอย่าดิไปโอ้ดิดิลูแล้วโอเคสวยเลยอย่าไปหรออุ้ยโอ้โหโดนข้างมาทุยกำลังจะเปิดโรยิงเลยนะทุกผู้ชมนะกำลังมันเลย วยสวยแต้หมอชุบดีจัดเลยนะเกมนี้หมอฝั่งนั้นน่ะโคตรดีอ่ะขโมนบีบีไวยสวยได้อยู่ได้อยู่เพื่อนเราบุดก่อน <c oughs> อ้ <c oughs> นวาวเพะไอนสามร้อยกเต้นนะครับท่านผู้ชม <c oughs> นี่ใครวะเนี่ยไอตัวนี้เจอดิชู่ เห็นแล้วดูโอ้เราไม่ติดอันดับเลยนี่มาเาสกอร์เท่าไหร่วะไอ้นสไนมันเล่นดีจังวะอันนี้น่าจะเป็นแบบสายชุบล้วนๆเลยนะตัวเนี้ยเอ้โหได้ของอะไรมาบ้างอ่ะปืนเราอัพอัพสกิลไหมนะอู้สไนอัพว่ะตูวสองสวยโอ้โวนี่เออารหกองสองโคตรตึงคนดูผมบอกเลยย้อนกลับมาดูของกันดิดูปืนดูปืนก่อนนีโอ้โหเอ็นสิบหกมา Oh, ระเบิดอัพโอ้ยมีบวกแม็กกาซีนด้วยนี่ว่าแม็กกาซีนมาแล้วดีฟอร์แม็กไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องอันล็อกก่อนเอตอนนี้ผมใส่ได้แล้วใช่ไหมนี่อ๋อเลเวลอัพนะครับเป็นการเลือกเลเวลอัพได้สวยอ๋ออัพเลเวลปืนได้ด้วยนะครับทุกผู้ชมนะนี่อันล็อกของใช่ไหมเตียวเนี้ยเตียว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 มันต่างกันไงวะ อ๋อนี่ยิงแม่นแม่นกว่านะครับทุกผู้ชมอ่าเอฟวีแม็กกาซีนดาวเกรดอะไรวะแฮนดิ้งลบสิบเจ็ดเหรอแต่แม็กกาซีนเพิ่มเท่าไหร่แม็กกาซีนลบสิบอจะเอามาทำไมอะ่ะแม็กกาซีนลบสิบเนี่ยบ้าเนี่ย <c oughs> ะโอ้นี่ปลายปืนนะครับนี่ฟาสเตอร์อันนี้อันนี้แม่นขึ้นนี่ว่าคนดูอันนี้แฮนดิ้งลบไม่ใช่อันนี้อันนี้ดีกว่า อเคใช้เลยครับว้าวแต่งได้ไหมแต่งเพิ่มได้ไหมนี่นี่เราลิงของแต่งเพิ่มได้นี่หวาใส่กิฟต์ได้นะนี่วิ่งไงเห็นไหมถ้าเรายงิงอยู่กับที่มันจะแม่นกว่าเราหรือ,อยังไงแต่ผมว่านี้ดีกว่านะเอา movement, มูฟเมนแบบวิ่งดีๆหน่อยโอเคลองลองดูอา่าตัวอื่นนี้ท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าปืนแต่งได้ขนาดไหนนะนะโอเคไม่ได้เลยอันนี้วัดแต่ฮิกแต่งไม่ได้เลยตัวนี้แต่ลูกซองนี่ผมว่าน่าจะเวิร์กอยู่นะสไนดี้สไนาย,นาย,นายเราไปถึงไหนแล้วนี่ถ้าได้สไนดีนะนี่มันมันจะปลดล็อกเวลไหนวะสเปเชียลสองแจ็คอันล็อกโอเคคอนติเนีย อันี่เนี่สเปเชียลสองเลยถ้าสเปเชียลสองต้องไปโอ้โหกูเล่นอ,อีกนานเลยนะนี่ถึงจะเปิดได้ปืนนี้มาต,ตราเฟิโอ้ยแค่นี้ก็โหดแล้วคนดูปืนน่ะกระโขบเดิมแมกกาซีนเดิมอเอถ้ามีเนี่ยมาเนี่ยตั้งได้เนี่ยเฮ้ยมันเลยแหละโอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตรวเกม YS Soul นะหนึงโหลดเกมนี้อยู่ดนน้านล่างของยัยแต่คลิปเดอ้อสำหรับวันนี้พี่ก้ตัวก่อนจะก็มปคลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง